พาไปดูนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ เอ เอส เอ็ม แอล เราคุยกันแล้วนะว่าเมื่อวานเนี่ยมีการแผนที่จะส่งมอบใช่ไหมหกเครื่อง High N A อี ยู วี เนี่ยไปให้ Intel ถึง หก เครื่องนะมี สิบ เครื่อง ทั้งหมดนะหกเครื่องไปที่ Intel อีก สี่ เครื่องไปที่อื่นนะครับก็ เขาก็มีบทวิเคราะห์ออกมาจาก DigiTimes นะฮะบอกว่านี่ไง เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ เอ่อ present a procurement dilemma นี่ dilemma for chip maker chip maker ในที่นี้มีใครบ้าง chip maker ก็เป็นพวก ที เอส เอ็ม ซี Intel เอ่อทุกคนแหละที่ต้องใช้เครื่อง lithography เนี่ย เอ่อ procurement dilemma คืออะไร procurement ก็คือการการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมฝ่ายจัดซื้ออะ dilemma ก็คือเหมือน รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะนะก็คือพูดง่ายๆ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยทำให้ chip maker เราเนี่ยรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีนะครับเครื่องโคตรแพงเลยผลิตมาแล้วก็ตั้งราคาโคตรโหดนะฮะคือเหมือนกับเรา มันเป็นเครื่องเดียวในโลกไม่มีคู่แข่งอะ แล้วก็ผลิตออกมาสิบเครื่องเนี้ยสมมติผมเดินไปบอกเอ่อ Intel บอก Intel ผมผลิตมาสิบเครื่องคุณจะคุณจะเก็บกี่เครื่องนี่คุณจะเอากี่เครื่องผมถามคุณก่อนเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่เอาผมจะไปขายคู่แข่งคุณนะมันเป็นภาพแบบนี้แล้วก็แบบ ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวไปขายคู่แข่งเราแล้วเดี๋ยวคู่แข่งเราก็เก่งกว่าเราโอ้ยปวดหัวแต่ถามว่าตอนนี้อยากได้ไหมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่เพราะว่าเครื่องมันแพงเหลือเกินนะฮะต้องลงทุนเยอะนะแพงมากนะเขาชาร์จไปโหดร้ายมากก็คือพูดง่าย ชาร์จราคาเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มีคู่แข่งนะฮะแล้วก็เอ่อก็เกิดความอีหลักอีเหลื่อเหมือนกันนะสำหรับ chip maker เหล่านี้ซื้อดีไม่ซื้อดีตายกำไรมาทั้งปีต้องเอามาจ่ายค่าเครื่องนี้อีกแล้วนะฮะเขาเขาบอกเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นด้วยนะลดไม่ได้อันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่น่าจับตามองว่าหลังจากนี้ เอ เอส เอ็ม แอล ก็จะทำแบบนี้กับพวก chip maker เหล่านี้หรือเปล่านะ ที เอส ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยน่าจะได้ไปแต่เขาไม่ได้เปิดเผยนะว่าได้ไปกี่เครื่อง ก็น่าจะได้ไม่เยอะเท่า Intel นะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเทคโนโลยีที่จะเป็น จี เอ เอ เนาะ Gate-All-Around แล้วก็ FinFET นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงแล้วกันอาจจะยากนิดนึง ยากเปล่าวะเดี๋ยวจะพูดให้มันง่ายที่สุดนะฮะแล้วก็พูดง่ายมันหาฟังยากนะหาฟังยากเดี๋ยวคุณลองฟังดูก่อนนะครับว่า จี เอ เอ กับ FinFET เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็ โลกเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุค จี เอ เอ แล้วนะต่อไปเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่า จี เอ เอ มันจะทำให้ชิปมันเร็วขึ้นยังไงเมื่อทะลุถึง จี เอ เอ มันก็ จะไปยาวเลยนะครับผมเคยเล่าอยู่ช่วงหนึ่งว่า โลกเราเนี่ยมัน stuck อยู่ตรงแถวๆกว่าจะเริ่ม FinFET ได้เนี่ยอยู่ตรง planar เนี่ยนานนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ชิปก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะคุณซื้อมือถือคุณยังจำได้ไหมก็เล่นเกมงูอยู่นั่นแหละนะฮะเครื่องรุ่นใหม่ออกมาก็ไม่ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่นะก็แค่ปรับสีหน้าจอดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ได้เร็วขึ้นนะจนกระทั่ง FinFET มันออกพอ FinFET มันออกปั๊บเนี่ยพัฒนาการมันเร็วเลยคราวนี้เร็วแบบเร็วชิบหายเลยมาจนถึงปื๊ดมาจนถึงตอนนี้สามนาโนนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มติดคอขวดที่ FinFET แล้วนะครับเอ่อตัวต่อไปที่ต้องไปก็คือ จี เอ เอ แต่ จี เอ เอ นี่ยังไม่เกิดขึ้นสักทีนะครับแล้วทุกคนก็พยายามจะตะบี้ตะบันอยู่นะครับงั้นช่วงนี้เราก็จะเห็นมือถือที่ออกมาเรื่อยๆทุกปีอะแล้วก็ไม่ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่คุณเห็น หลายๆยี่ห้อนะผมไม่กล่าวพูดถึงไม่ต้องยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะก็แม้กระทั่ง iPhone เองนะก็หลายๆเจ้าอ่ะโทรศัพท์ปีที่แล้วกับโทรศัพท์ปีนี้เร็วไม่เห็นจะต่างกันเลยนะแล้วก็เปลี่ยนแค่กล้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน stuck อยู่ที่ FinFET แล้วไงนะฮะอ่ะดูต่อ ก็ขอเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนนะฮะจะพยายามอธิบายช้าๆนะครับเริ่มต้นด้วยผู้ชายคนนี้ครับชื่อ Moore แน่ Moore เป็นใครนะเป็น co-founder นะ Gordon Moore เป็น co-founder ของ Intel นี่ผู้ชายคนนี้ครับเป็นผู้ชายที่สร้างปรากฏการณ์นะที่เรียกว่า Moore's Law นะครับ Moore's Law ก็คือกฎของ Moore นะฮะกฎของ Moore เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองให้เขาเล่าแล้วกันสักประมาณไม่กี่นาทีนะก็หาฟังยากอยู่นะอ่ะให้ลองฟังดูว่ามอเขาเล่ายังไงทำไมเขาถึงโด่งดังและมีกฎของ Moore ด้วยนะ
Semiconductor is unusual technology. By making things smaller, everything gets better at the same time.
Semiconductor นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่แน่นอนล้ำสมัยเนาะโดยการทำให้ทุกอย่างเล็กลงชิปมันก็จะเร็วขึ้นอันนี้ทุกคนทราบดี make things smaller นะครับอันนี้อย่างอื่นมันก็จะดีขึ้น performance ก็จะดีขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ
The transistors get faster.
ทรานซิสเตอร์ก็จะเร็วขึ้น
The reliability goes up.
ความเสถียรเนาะ reliability นะมันก็จะ go up นะฮะสูงขึ้นด้วย
The cost goes down.
the cost go down นะครับต้นทุนก็จะต่ำลงทำทุกอย่างให้เล็กลงเนี่ยชิปก็จะเร็วขึ้นต้นทุนจะต่ำลง reliability ก็จะดีขึ้น
It's a unique violation of Murphy's Law.
อืม
I was asked by Electronics Magazine to predict what was gonna happen in electronic components in the next ten years.
ผมก็เคยทำนายเอาไว้นะว่าเอ่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยวงการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะในอีกสิบปีข้างหน้านะฮะ
I looked at what we had been doing, and we were making integrated circuits with increasing complexity, but
เรากำลังดูในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการดีไซน์ ไอ ซี นะ Integrated Circuit นะ ไอ ซี นั่นแหละนะครับทำให้เอ่อ
not very complex. The first ones had a
ก็เพิ่มความ complex คือความยุ่งยากไปเรื่อยๆนะครับบอกตอนแรกๆมันก็ไม่ complex หรอก the first one ที่เราดีไซน์กันนะมันก็ไม่ค่อย complex อะไรนะไม่ค่อยแบบซับซ้อนอะไร มากมาย
about four components on it.
มีแค่ four component เองนะสมัยแรกๆที่เราทำชิป Intel กันเนี่ยมันก็มีแค่ four component อยู่ด้านในอันนี้คือประวัติและการเกิดของ Intel เลยนะอืม
A year later, eight. And I plotted this out, and I thought, geez, from the introduction of the first planar transistor in nineteen fifty-nine,
หนึ่งเก้าห้าเก้า เก่ามากนะก็บอกว่า first transistor ตอนนั้นเนี่ยผมก็ apply ไอ้ทฤษฎีเนี้ยกับกับ transistor นะในปีหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าเก้า อ่ะนะฮะ
the complexity on a chip had about doubled every year.
หนึ่ง และ complexity เนี่ยไอตัวความซับซ้อนของชิปเนี่ยหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยมันก็จะ double double ก็คือมันจะมันจะคูณสองมันจะคูณสองเนี่ยไปเรื่อยๆ
And it was getting up towards sixty when I looked at it in nineteen sixty-five.
ไปจนถึง หนึ่งเก้าหกห้า นะหนึ่งเก้าหกห้า นะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น ratio เดียวกัน
And I wanted to predict that this was gonna be the way to make electronics
แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะ predict predict ก็คือข้างหน้า เอาหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเริ่มเห็นความสัมพันธ์ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้า จนถึง หนึ่งเก้าหกห้า สักประมาณนะหกปีเนี่ยเขาเริ่มเห็นเทรนด์ว่าทุกๆ ครั้งที่ หนึ่ง ปีผ่านไปเนี่ยไอตัวความ complex เนี่ยมันจะ double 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 เขาก็เริ่มคำนวณแล้วก็ดูดู relationship ว่า เอ๊ะ มันเคลื่อนตัวด้วยสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงเนี่ยนะ เส้นตรงเส้นนี้ตลอด เอ่อ มันก็เลยพอจะลากเส้นตรงเส้นนี้ต่อไปในอนาคตได้ นี่นี่คือนี่คือทฤษฎีของเขานะ เขาเห็นประวัติมาก่อน หก ปี แล้วเขาก็อุ้ยค่อนข้างที่จะมี relationship พอสมควร correlation เขาตัดสินใจที่จะลากเส้นเนี้ยต่อไป แล้วก็ทำนายว่า งั้นปีต่อไปจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง เก้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า ปรากฏว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆพอมันเป็นเช่นนั้นนี้ผมเล่าเผื่อเกินไปหน่อยนะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ จนวิธีคิดของเขาเนี่ยก็เลยถูกตั้งมาเป็น Moore's Law นะครับกฎของ Moore นั่นเองก็ชื่อเขานั่นแหละ
inexpensively, which was not generally acknowledged at that time. So I took this doubling every year
เขาก็ใช้ความสัมพันธ์ที่มัน
and
double เงี้ย every year เนี่ยมาพอตกราฟเห็นไหมดูกราฟที่เขาพอตนะหนึ่งเก้าหกห้าเป็นคุณเห็นไหมอันนี้คือจุดๆใน หนึ่งเก้าหกห้า ตีที่ หกสิบนะเขาวาดให้ดูเลย
extrapolated it ten years from nineteen sixty-five to nineteen seventy-five,
ไปอีกสิบ
from
ปีข้างหน้าเลยนะหนึ่งเก้าหกห้าเขาเดาไปถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไปเลย
sixty components to sixty thousand components.
จาก หกสิบ component เนี่ยขอเดาว่าน่าจะเป็น หกสิบ thousand component หกสิบ ก็จะขอเดาว่าเป็น หกหมื่น สิบ ปีข้างหน้า เพราะว่า หก ปีที่ผ่านมาที่เขาเก็บข้อมูลเนี่ยมันขึ้นตัวด้วยสมการนี้ เขาขอเดาว่ามันน่าจะเป็น หก หกหมื่น แล้วมันเป็นอย่างนั้นไง <laughs> ก็เลยดัง
Components on a chip. A pretty wild extrapolation. And, uh, it turned out to be ridiculously accurate.
มัน ridiculously accurate
One
it turned out to be แล้วสุดท้ายตอนจบมันก็เฉลยออกมาว่ามันโคตรตรงเลย ridiculously แบบ ridiculous คือมันน่าขำอะนะ มันตรงอย่างน่าขำอะไม่น่าเชื่อเลยมันตรงนะ คือเขาก็ไม่เชื่อตัวเขาเองเหมือนกันว่าเขาเดาๆไปแบบนั้นแล้วมันตรง
of my colleagues, uh, called this Moore's Law.
แล้วก็เพื่อนร่วมงานของฉันเนี่ยของผมเนี่ยเรียกไอ้สิ่งนี้ว่า Moore's Law ก็คือชื่อกฎของ Moore คือชื่อของฉันนั่นเอง ตอนนี้ lithography ก็ เลยเป็นเทคโนโลยีที่ทุกๆคนต้องการถวิลหานะครับ
You know, we're using
ก็คือสิ่งที่ เอ เอส เอ็ม แอล ทำนั่นแหละ ไอ้ High N A E V นั่นแหละ
features that are much smaller than the wavelength of the light we're using, which
ก็มีการคาดการณ์กันนะว่า เอ๊ะ กฎของ Moore เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน มันถึงวันหนึ่งมันก็อาจจะไม่จริงแล้วก็ได้นะ ไอ้สมการเส้นนั้นที่วาดเอาไว้เนี่ย
Uh, and looking at the technology, I can understand why. Uh, I could never see beyond the next couple of generations.
เอ่อ
You could
เขาบอกว่าตอนนี้ Moore's Law มันก็ไม่จริงไปแล้วนะฮะ มันก็ไม่จริงไปแล้ว จริงๆมันก็ไม่จริงไปแล้วนะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่จุดที่มันสักสิบกว่านาโนเนี่ย เอ่อ ตัวความเล็กของที่เราคุยกันนะ ผมเคยเล่าไปแล้วนะ ความเล็กของ เอ่อ Semiconductor มันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วนะครับ ไอ้ที่บอกว่า สาม นาโน สอง นาโน ถามว่ามันเล็กกว่าจริงๆไหม มันเท่ากันนะ เพียงแต่มันเป็นเรื่องของดีไซน์ แต่ว่าเราอยากจะรักษาไอ้ Moore's Law เอาไว้นะ ว่าเพราะว่าทุกคนชินกับการวัดทุกอย่างด้วย Moore's Law ด้วยความเล็ก เมื่อ สอง นาโนก็ต้องเล็กกว่า มันก็จะต้องดีกว่า สาม นาโน สาม นาโนก็ต้องดีกว่า เจ็ด นาโน เจ็ด นาโนก็ต้องดีกว่า สิบ นาโน อะไรเงี้ย คือมันถูกมาตรวัดด้วยความเล็กมาโดยตลอด แต่พอมันถึงจุดหนึ่งมันเล็กมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว Moore's Law มันเลยถึงกาลปวสานถึงจุดสิ้นสุด ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็เขาเขาก็เข้าใจนะว่ามันก็ถึงจุดหนึ่งที่มันไปต่อไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เขาเองเนี่ยไม่สามารถจะ predict ได้อีก next two generation หรือว่าข้ามไปรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาเขายอมรับว่าเขามองไม่ออกละนะ มัน predict ยากแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้แล้วกันนะ มันเยอะไปนะ เอาเอาคร่าวๆก่อน ผมแค่อยากให้ผู้ชายผู้ชายคนนี้นะที่ชื่อโมส เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนนี้มันเข้าสู่จุดที่มันไม่จริงละ มันไม่จริงแต่ว่าด้วยระบบของเขาเนี่ยตลาดยังยอมรับอยู่ แล้วก็ยังใช้วิธีของเขาในการวัดความเร็วของชิปต่อไปนะ ถึงแม้ สอง นาโน หนึ่ง นาโน เราคุยกันแล้วนะ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว มันก็จริงมันก็เล็กพอๆกันนั่นแหละ มันถึงจุดหนึ่งมันไม่ได้เล็กแบบนั้นแล้ว แต่ว่าเราก็วัดว่า เออ เขามีการเปรียบเทียบแหละว่า โอ้ ถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นขนาดนี้ อันนี้ต้องเทียบเป็นระดับ สอง นาโนแล้วนะ หรือว่าอันนี้ถ้าความเร็วประมาณนี้ก็เป็น เจ็ด นาโนแล้วกัน อะไรเงี้ย ก็คือจะแบบเทียบแบบนี้แทน แต่ว่ามันไม่ได้เล็กลงแบบนั้นแล้วนะฮะ เอ่อ เราไปดูตั้งแต่สมัยโบราณดูนะ ทุกครั้งที่มีการพัฒนาชิป สมัยแรกๆเนี่ย สมัยนู้นเลยนะ ศูนย์จุดห้า ไมครอน เมื่อกี้เขาพูดถึงไมครอนถูกป่ะ ศูนย์จุดห้า ไมครอน แล้วพอชิปมันถูกพัฒนาดีขึ้น มันก็กลายเป็น ศูนย์จุดสามห้า ไมครอน แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ไมครอน ศูนย์จุดหนึ่งแปด ไมครอน ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไมครอน เล็กลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เก้าสิบ ไมครอน เก้าสิบห้า อ่ะ แล้วมันก็เข้าสู่จุดนาโนนะครับ เก้าสิบห้า นาโนนะครับ เอ่อ หกสิบห้า นาโน สี่สิบห้า นาโน สามสิบ นาโน นะครับ ก็เริ่มเล็กลงมาเรื่อยๆ สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นฮะ ความสัมพันธ์ของทุกๆครั้งที่step down ลงมา ทำไม ศูนย์จุดห้า ถึงกลายเป็น ศูนย์จุดสามห้า ฮะ ใครตอบได้บ้าง ลองเอาเครื่องคิดเลขกดไหมเนี่ยนะเอา ศูนย์จุดห้า นะ คูณลดไป ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะก็คือเอา ศูนย์จุดห้า เนี่ยลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิจะเกิดอะไรขึ้นก็คือคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด คุณจะค้นพบว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย มันจะได้ ศูนย์จุดสามห้า เนี่ยตลกไหม ทุกเอา ศูนย์จุดสามห้า เนี่ยลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ศูนย์จุดสองห้า โดยประมาณนะอาจจะมีเพี้ยนเพี้ยนทศนิยมบ้าง ศูนย์จุดสองห้า ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปด ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นี่แหละคือกฎ Moore's นะ Moore's Law เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่ลงมันก็จะลงเป็นคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด หรือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่เวลาคุณเจอ สิบ นาโนใช่ไหมตอนตอน สิบ นาโนอ่ะ แล้วแล้วมันก็เหลือ เจ็ด นาโนถูกปะทำไมทำไมไม่เราไม่เคยได้ยิน เก้า นาโนไม่เคยได้ยิน แปด นาโนเพราะว่า สิบ นาโน คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด มันคือ เจ็ด นาโนถูกปะแล้ว เจ็ด นาโนเนี่ยถ้าคุณคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด อีกมันก็คือ ห้า นาโนสังเกตว่า พอ สิบ แล้วมันก็มา เจ็ด แล้วมันก็มา ห้า ใช่ปะเพราะว่ามันลงมันคือกฎของโมสไงวันนี้มันวันนี้ยากหน่อยยากไปปะวะ <laughs> อธิบายแบบนี้นี่อธิบายแบบง่ายสุดแล้วนะห้า นาโนถ้าคุณลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สาม นาโนใช่ไหมนี่ไงตัวเลขทำไมสามมันมาจากไหนทำไมทำไมห้าแล้วมันก็กลายเป็นสามนาโนเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละสามนาโนถ้าคุณลดคูณอีก ศูนย์จุดเจ็ด คุณได้เท่าไหร่ สอง นาโนใช่ไหม งั้นตัวเลขต่อไปสามนาโนต้องไปที่ไหนครับสองนาโนทำไมต้องเป็นสองก็เพราะว่ามันคูณ ศูนย์จุดเจ็ด ไง <laughs> แค่นั้นเองแล้วถ้าสองนาโนจะไปไหนต่อไงทุกคนตอบหน่อยสิเหมือนเอาการเด็กๆเลยนะฮะสองนาโนคูณอีก ศูนย์จุดเจ็ด มันก็คือ หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมอ่า หนึ่งจุดสี่ นาโนนะฮะอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือคูณไปเรื่อยๆคือกฎของโมสมันก็จะมันก็จะไปเป็นแบบนี้แหละตามมันก็คือ เอ สิบสี่ ที่เราคุยกันใช่ไหมว่าจะไปยาวๆนะตัวเลขพวกนี้มันเกิดจากกฎของโมสมาโดยตลอดนะก็คูณไปเรื่อยๆต่อให้โมสจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าก็จะคูณแบบนี้ขึ้นไปแต่ว่า ขนาดขอให้รู้ไว้นะมันไม่ได้มันไม่ได้ลดนะแต่ว่าเขาแค่เปรียบเปรยให้ฟังเฉยๆอืม นะฮะพอเล่าถึงจุดนี้แล้วก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้ต่อเลยนะฮะ วันนี้อาจจะดู complicate เล็กน้อยนะแต่ตั้งใจจะมาเพิ่มความรู้ให้นิดนึงนะเพราะว่า วันนี้เป็นวันช่วงสิ้นปีนะผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่าเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ใครฟังได้ฟังนะใครฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็พยายามพูดให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเอ่อคอนเทนต์แบบนี้จะหาฟังยากนิดนึงนะผมจะพูดถึงสาม pattern นี้ที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดในทรานซิสเตอร์นะครับก็คือ planar transistor FinFET transistor แล้วก็สุดท้าย จี เอ เอ transistor นะครับ planar เนี่ยเป็นยุคเริ่มแรกที่สมัย Moore เขาอยู่เลยนะครับ Moore's Law เนี่ยหรือ Moore เขาเกิดมาก็เกิดมาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึง เก้าหกศูนย์ นะช่วงนี้ Moore เขาก็อยู่ใน e-planar transistor เนี่ยแหละก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนทางขวาเนี่ยนะ simple simple แบบนี้นะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะก็คอมเมนต์แล้วกันว่ายากไปไหมหรือว่า อยากให้เล่าไหมนะถ้าเล่ายากไปก็บอกนะก็ข้ามได้นะจริงๆก็มันจะกลายเป็นเหมือนสอนซะมากกว่าบางคนก็ไม่ได้อยากให้มาสอนอะไรมากมายอยากฟังข่าวเฉยๆนะแต่ว่าช่วงนี้ข่าวมันน้อยไงเราก็เลยหาเวลามานั่งให้ความรู้นิดนึงเอ่อ planar transistor นะครับเอ่อคนที่ไม่เข้าใจทรานซิสเตอร์ไม่ต้องคิดมากนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเข้าใจง่ายๆทรานซิสเตอร์มีสามขาคิดถึงไอ้นี่ไว้คิดถึงไอ้สามทางท่อน้ำเข้าใจท่อน้ำสามทางปะท่อท่อน้ำที่มันแยกออกเป็นสามทางเป็น junction นะฮะแล้วคุณก็มีวาล์วหมุนเอ่อวาล์วหมุนเพราะเวลาน้ำมันไหลลงมาฮะคุณบิดวาล์วอ่ะมันก็ปิดนะน้ำก็ไปต่อไม่ได้ไหลไหลจากบนลงล่างนะคุณบิดวาล์วมันก็ปิดคุณเปิดวาล์วมันก็ไหลแรงถ้าคุณเปิดนิดๆมันก็ไหลครึ่งหนึ่งถูกป่ะหรือคุณหลีมันแล้วแต่การหลีมันฝักบัวถูกป่ะคุณก็จะหลีได้แบบตามใจชอบการหลีของคุณเนี่ยการการหลีเปิดปิดตรงวาล์วน้ำเนี่ยคือการ control control อะไรครับให้คิดถึงน้ำเหมือนกระแสไฟคุณก็สามารถ control กระแสไฟได้คุณจะเอาเยอะแต่เอาน้อยคุณก็บิดเอานะฮะอันนี้ก็คือเอ่อเหตุผลของทรานซิสเตอร์แค่นั้นเองนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยสามขา gate drain source นะครับ gate drain source มันจะยากนิดนึงนะพูดพูดเข้าเร็วๆแล้วกัน gate ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ control drain ก็คือ output นะฮะ source ก็ source ก็ชื่อบอกแล้ว source นะ source ก็คือแหล่งอะนะ source คือต้นทางอะ sourcing อะ source ก็คือ input นะ source คือขาเข้า drain คือขาออก gate ก็คือประตูฮะ gate ก็คือตัวตัวเปิดปิดประตูมันประตูน้ำอะเปิดปิดถ้าคุณเปิดเยอะมันก็ไหลเยอะคุณเปิดน้อยก็ไหลน้อยคือหลักการมีแค่นี้เอ่อเราก็จะให้กระแสเนี่ยไหลจาก source ไปออก drain นั่นแหละเหมือนเหมือนท่อน้ำที่เราคุยกันแล้วเราก็มี gate เอาไว้ control ว่าเราจะให้มันออกน้อยออกมากอะไรนี่คือคอนเซปต์ของทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งบอกว่าโคตรฉลาดนะครับพอมนุษย์เนี่ยสามารถคิดทรานซิสเตอร์ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เลยเกิด innovation บนโลกใบนี้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเราสามารถ control เราสามารถควบคุมสิ่งที่มันใหญ่ๆด้วยในในภาษาไฟฟ้าเขาเรียกด้วย voltage เล็กๆนะฮะเอ่อบางที voltage มันใหญ่มากเลยนะคุณคุณควบคุมไม่ไหวหรอกของใหญ่ๆมันใหญ่อะต้องใช้พลังงานในการบังคับให้ของใหญ่ๆเลี้ยวซ้ายบังคับให้ของใหญ่เลี้ยวขวาแต่ว่าทรานซิสเตอร์มันทำให้คุณสามารถใช้จอยสติ๊กกดด้วยแรงเบาๆแล้วทั้งหมดก็เวี่ยงได้ซ้ายขวานะคุณกำลัง control อยู่ถูกไหมคุณกำลังบังคับอ่าคุณขับโฟกลิฟต์เงี้ยคุณก็กำลังโยกคันโยกด้วยแรงนิดเดียวแต่ว่าโฟกลิฟต์ยกของมหาศาลได้นะมันก็เหมือนเรา apply เอ่อเหมือนคันดีดคันงัดอ่ะเราใส่พลังงานเข้าไปเล็กๆเพื่อจะไปควบคุมพลังงานใหญ่ๆได้แค่นั้นเองนะทรานซิสเตอร์ให้นึกถึงแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เทคโนโลยีก็จะมาอยู่ที่ตัว gate ซะส่วนใหญ่ ไอ้ source กับ drain เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คือเข้ากับออกไอ้ gate ก็คือจุดที่ควบคุมนะครับ ก็มีการพัฒนาตัว gate ขึ้นมาเรื่อยๆนะอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกก็คือ Planar Transistor ก็คือเป็นใช้ เอ็น พี เอ็น นะเป็น N type P type อะไรเนี่ย Semiconductor ไป เราเคยเรียนเนาะสารกึ่งตัวนำ P type M type นะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานะเขาก็ทำขึ้นมา ก็โลกก็อยู่ใน planar มาสักพักหนึ่ง จนถึงเข้าสู่ยุค หกสิบ นะครับ ยุคที่มอสเขาก็ยังทำงานอยู่ที่ Intel นั่นแหละนะก็เกิดไอตัวคอนเซปต์ใหม่ที่ชื่อว่า FinFET นะ FinFET เนี่ยก็คุณสังเกตนะ structure มันเปลี่ยนไป ก็จะสร้างตัวสีเขียวขึ้นมาทางขวามือ เป็นเหมือน fin fin ก็คือครีบปลาฉลามอ่าฟินมันคือใช่ไหม shark fin เนี่ยมันก็เป็นครีบปลาฉลามใช่ไหมอันนี้มันก็เหมือนครีบปลาที่มันโผล่ขึ้นมาตรงกลางหลังปลาเนี่ยแหละเป็นฟินนะเป็นเป็นครีบของปลา มันหน้าตามันเหมือนอย่างนั้น เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น FinFET นะแค่นั้นเองอันอันแรกเป็น planar FET นะ อันนี้เรียก FinFET ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่รู้ลึกไปเปล่าแต่พูดง่ายๆแล้วกันนะ มันคือการเพิ่มพื้นที่ครับ เพิ่มพื้นที่คุณสังเกตนะไอไอสีเขียวๆเนี่ยพื้นที่มันเยอะขึ้นถูกปะมันมีพื้นที่ฝั่งนี้ แล้วก็พื้นที่ฝั่งข้างหลังของไอ้แผ่นนี้ แล้วก็มีพื้นที่ด้านบนด้านข้างแบบนี้นะครับ เมื่อพื้นที่เยอะขึ้นเนี่ยมัน more control อ่ามัน more control ทำให้เราเนี่ย better control เห็นไหมสามารถ control ได้ดีขึ้นนะ control ได้ดีขึ้นเอ่อการรั่วไหลน้อยลง ใช้พลังงานต่ำลงนี่ขีดเส้นใต้คำนี้ low voltage นะใช้พลังงานต่ำลง การใช้พลังงานต่ำลงทำไมสำคัญนะพี่บิ๊ก ก็กินแบตไงใช่ไหมกินแบตไง คุณจำยุคเกมบอยนะใครทันนะ ยุคเกมบอยอะไรวะ ที่มันเป็นเอ่อแปดบิตนะ แล้วก็มีอะไรมีมีตัวอักษรแปดบิตนะ แล้วก็ขาวดำเอาบอกตรงนะ จริงๆ แค่นั้นมันก็ไม่ควรจะกินอะไรเยอะแยะถูกปะปรากฏว่าถ้าใครอยู่ในยุคนั้นจะจำได้เลย ต้องพกถ่าน พกถ่านเยอะเลยนะ เอ เอ สี่ก้อนอะ <laughs> พกเยอะๆเยอะๆว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เปลี่ยนแป๊บเดียวก็เปลี่ยนว่ายุคนั้นมันค่อนข้างแดกแบตอะ <laughs> เอ่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แป๊บเดียวแบตหมดแป๊บเดียวแบตหมด แต่พอมันเข้าสู่ยุค FinFET เนี่ยคุณจะเห็นว่าแบตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่นานขึ้นนะเออคุณเห็น สามสามหนึ่งศูนย์นะช่วงนั้นนะเออไอมือถือยุคนั้นนะจริงๆ หน้าจอมันก็เป็นแค่ขาวดำธรรมดานะทำไมมันแป๊บเดียวแบตมันก็หมดแล้วถูกป่ะเออบางทีแบบใช้ชั่วโมงเดียวแบตหมดแล้วนะฮะแต่ยุคนี้เห็นไหมทั้งๆที่มันเป็นเอ่อจอสี touch screen แบตมันอยู่ได้ก็นานกว่ายุคตอนนั้นอะนะเพราะอะไรเพราะนี่ไง เพราะทรานซิสเตอร์เหล่านี้มันใช้พลังงานต่ำลงนะเมื่อทุกอย่างมันกลายมาเป็น FinFET นะนี่ผมอธิบายคร่าวๆแบบภาษาชาวบ้านนะไม่มีอะไรมาก โครงสร้างก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เออมันมีพื้นที่สีเขียวๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ more control save energy นะครับแล้วก็ Leakage นะการรั่วไหลก็น้อยลง สุดท้ายมันก็เลยเป็น innovation แห่งยุคนะครับ เมื่อเอ่อโลกสามารถผลิต FinFET ได้ คราวนี้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ยาวมาเลยนะ เราเห็นละสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนก็ออกมาในยุคนี้เต็มไปหมด ไม่งั้นโลกจะ stuck อยู่ตรงนั้นนานมากนะแถวแถว เกมบอยอะไรตรงนั้นอ่ะมันยังไปไม่ค่อยไกลนะ PlayStation หนึ่งก็ยังไปต่อไม่ได้เอ่อจนกระทั่งตอนนี้มันทะลุได้แล้ว พอทะลุได้แล้วมันก็มาสู่ FinFET FinFET ก็ยาวมาเรื่อยๆแล้ว จนกระทั่งตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของ FinFET แล้วเช่นเดียวกัน FinFET เนี่ยได้มาถึงสักประมาณสามนาโนเต็มที่นะตอนนี้สามนาโนคือขยี้ไปไกลกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับโลกจะต้องเปลี่ยนเป็นยุคต่อไป แล้วก็นี่คือจุดต่อไปครับ ใครจะทำได้ก่อนแค่นั้นเอง ก็มีการคาดหวังว่า ที เอส เอ็ม ซี เจ้าพ่อแห่งชิปเนี่ยเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี มีการเอ่ยชื่อด้วยนะ จะทำได้ก่อนใครเพื่อน จะทำฟินเอ่อจะทำตัวตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายเนี่ย จี เอ เอ คือ Gate-All-Around นะฮะ โทษทีนะ ถ้าเกิดยากไปก็ขอให้บอก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะนะก็ผมว่ามันสนุกนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเล่าให้ฟัง ผมบอกให้เลยว่าคุณจะไป แม้กระทั่งฝรั่งเองคุณจะไปหาคอนเทนต์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีหรอก อืมจริง ๆ เขาก็จะเล่าแบบ อีกแบบเนี่ยนะฮะ อันนี้เล่าแบบง่ายๆแล้วเอ่อ Gate-All-Around นะคุณเห็น structure มันต่างกัน ไอ้ฟินเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นฟินแบบนี้นะครับ วิธีการ คำนวณของฟินเนี่ยเขาก็จะเพิ่มจริงๆฟินไม่ใช่ฟินเดียวนะเขาทำหลายฟินก็ได้นะ ครีบปลาฉลามเนี่ยมีหลายๆครีบก็ได้ ยิ่งมีหลายครีบก็ยิ่ง control ได้ดีขึ้นนะ อันนี้คือดีไซน์ที่เอ่อ ที เอส เอ็ม ซี เขาก็ใส่กันไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต่อให้เราใส่ครีบปลาฉลามไปเยอะๆนะฮะ มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าหนึ่งฟินเนี่ยคุณดูนะไอเนี่ย อันนี้ผมพูดเบื้องหลังมันดูยากไปป่ะ เพราะว่าหนึ่งฟินเนี่ยคุณดูนะ มันมีพื้นที่คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านบน ด้านข้าง อย่างเงี้ยเขาเรียก three sides ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ side ไหนที่มันไม่มีครับ side ด้านล่าง side ตรงที่มันแตะกับสีม่วงเนี่ย ด้านที่มันแตะกับสีม่วง ด้านที่แตะกับสีแดงเนี่ย มันอด มันหมดโอกาสที่จะสัมผัส นะหรือ control ด้านที่มันเปิดอยู่ถึงจะ control ได้ ถูกป่ะ ด้านที่มันถูกปิดผนึกแบบเนี้ย มันก็จะ control ไม่ได้ เขาเลยบอก แม่มันเป็นข้อจำกัด หรือว่าทำใหม่ดี ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ Gate-All-Around แบบนี้นะ จี เอ เอ ดูดิ คุณเห็นไหมว่าแผ่นมันลอยขึ้นมาแบบเนี้ย เพราะคราวนี้พื้นที่มันเปิดโล่งเยอะเลยใช่ป่ะ ด้านข้าง หน้า ซ้าย บน ล่าง เห็นไหม โล่งเลย เหมือนรับลมอ่ะ นึกออกว่า มันก็จะ more control ไง เห็นป่ะ แล้วก็ ซ้อนมันเป็นหลายๆฟินนะ อันนี้คือวาดให้ดูห่างๆนะ จริงๆมันถี่มากนะ เป็นแบบนาโนนะ ซ้อนแบบเป็นพันๆหมื่นๆนาโนบบบบซ้อนเป็น stack อะปับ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 แต่เว้นช่องไว้นิดนึงนะฮะ นี่คือสภาพของ จี เอ เอ เอฟ นะครับ ก็พอมันเพิ่มพื้นที่ได้มากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ย คุณเห็นนั่นจริงขนาดมันไม่ได้เล็กลงเห็นไหมไอ้ที่ไปท่องว่าเจ็ดนาโนห้านาโนจริงๆก็ขนาดพอๆกันนั่นแหละแต่ว่า เทคโนโลยีมันเปรียบเทียบไว้แบบนั้นนะว่ามันมันเร็วขึ้นเทียบเท่าเท่านี้นาโนอย่างเงี้ยมันเป็นแค่เลขสมมุติเฉยๆ เอ่อ พอไปซ้อนแบบนี้เยอะๆเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะก็ Gate-All-Around ก็เลยมีความกาวพอสมควรมีความคาดหวังว่า มันจะเพิ่มนะฮะก็เรียกว่าความเร็วนี่แบบสุดตีนเลยนะฮะก็ stable ขึ้น แล้วก็ลดพลังงานนะพลังงานก็ใช้น้อยลง performance ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นหมดแต่ต้องทำให้ได้นะ คือตอนนี้โลกยังทำอันนี้ไม่ได้ ทำได้แต่ว่ามันยังทำได้แบบไม่ดีออกมาเป็น mass เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหวัง ที เอส เอ็ม ซี ทะลุตรงนี้ได้ทะลุตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าคุณจะเห็น electronic device ที่มันโตออกไปอีกเพียบเลยนะไกลๆยาวๆอืม ยากไปไหมนี่พูดไม่มีเทคนิคเลย <laughs> อ่ะให้ดูรูปนี้อีกรูปหนึ่งนะรูปนี้ก็จะเป็นเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะว่า นี่คือ FinFET นะ FinFET เนี่ยผมบอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีฟินเดียวมันก็มีสองฟินแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือ สามสี่ ฟินก็แล้วแต่การดีไซน์แต่ จี เอ เอ เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้เห็นไหม แผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นบางแผ่นหนาเนี่ยมันจะมันจะได้หมดเลยนะมันจะได้หมดเลยโดยที่เทคนิคของเขาเนี่ยจะไปควบคุมตรงความบางของแผ่นไม่รู้ยากไปเพราะนะ narrow เอ่อ narrow nano nano sheet นะครับ can optimize the power คือถ้าตรงเนี้ยแคบเนี่ย power จะใช้ต่ำ ไอ้ตรงไอ้ตรงตรงบริเวณตรงเนี้ย ถ้าแคบเนี่ยพลังงานก็จะใช้ต่ำถ้ายิ่งกว้างพลังงานก็จะใช้สูงแต่พลังงานใช้สูงแต่ performance จะสูงตาม อ่างั้น จี เอ ต้องคิดต้องต้องหาความกว้างตรงนี้ให้พอเหมาะ กว้างไป ก็กินกินแบตตรงนี้ดีกว่าแต่ว่า แต่ว่า performance มันดีมากเลยนะแต่ว่าถ้าแคบไป performance ก็จะตกลงแต่ว่าแบตก็จะน้อยก็ต้อง trade off กันเขาก็ต้องหาจุดที่มันกำลังดีงั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ช่วงนี้กำลังค้นคว้าหาพวกระยะต่างๆที่มันเหมาะที่สุดที่ performance จะ optimum ที่สุดอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าได้เป็นนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์พวกนี้ก็จะได้อยู่กับพวกนี้แหละนะฮะแต่วันนี้มาเล่าให้ฟังแบบบ้านๆบ้านๆจริงๆนะวันนี้บ้านมาก <laughs> อ่ะโอเคใครไม่เข้าใจก็ไปย้อนฟังใหม่แล้วกันนะ <laughs> แค่นี้เอง เอ่อสรุปก็คือว่าตอนนี้โลกกำลังจะเปลี่ยนจาก FinFET เป็น จี เอ เอ FET นะครับเราเรียกว่า Gate All Around นะตัวย่อมัน Gate All Around FET ย่อมาจากเอ่อ Field Effect Transistor Transistor นะฮะปกติก็ไม่ค่อยพูดกันหรอกผมก็พูด FET FET อย่างเงี้ยแหละนะฮะ เอฟ อี ที นะ Field Effect Transistor มันก็คือ transistor ชนิดหนึ่งนั่นเองเขาเรียก FET FinFET จี เอ เอ FET เนี่ยครับต่อไปนี้เราก็จะเรียก จี เอ เอ FET นะเป็นอันรู้กันนะ Gate All Around FET นั่นเอง โอเคเอ่อหวังว่าจะได้ประโยชน์นะฮะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยนะฮะอยู่ดูกันเป็นพันเลยนะฝากกดไลค์นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็กดแชร์ด้วยนะครับหวังว่าวันนี้จะได้อะไรไปเยอะนะสวัสดีทุกคน Have a nice day ครับ บ๊ายบาย